วันนี้จะมา diy พัดลมคอยล์ร้อนนะครับเพื่อนๆ มันมีสายไฟสามสายนะครับ มันมีสาย common สาย run สายสตาร์ทนะครับ แล้วก็ต้องหาค่าก่อนนะครับ ค่าต้านทานก่อนนะครับ เพื่อนๆหาค่าก่อนครับ ว่าอันไหนเป็นอันไหนครับ